สวัสดีครับ มาชมรถคันนี้นะครับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ ถ้าท่านใดเน้นเพื่อการใช้งานนะครับ เน้นประหยัดแล้วก็ดูแลง่ายๆ สำหรับรถอันดับแรกที่ผมจะขอแนะนำก็คงต้องเป็นตัวนี้แหละครับ Toyota Soluna หยดน้ำ คือมันทั้งราคากลางๆเข้าถึงได้ง่าย แล้วที่สำคัญคือมันซ่อมง่ายแล้วมันไม่ค่อยจุกจิก มันไม่พังเลยครับ มันน้อยมากถ้าเราดูแลมันดีๆ คันนี้นะครับเป็น เซ็นทรัลล็อคนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 ประตูนะครับ ภายในเดิมหน้าหลังก็เดิมไม่มีชนครับ สีรถก็สวยงามตามสภาพนะครับ ตามอายุการใช้งาน คันนี้ก็เปิดมาในราคา 57,000 บาทนะครับ แม็กลงมาอย่างสวยเลยนะครับ ถ้าใครหาใช้งานผมแนะนำยิ่งๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก 1. เป็นเครื่อง 1,500 2. ติดแก๊สระบบหัวฉีด ซึ่งสวยงามอยู่แล้วด้วยรูปทรงของมันเล็กกระทัดรัดเอาไปใช้งานนี่คุ้มค่าแล้วก็เหมาะมากครับ ส่วนรถนี่นะครับอยู่บ้านโป่งนะครับ ราชบุรีนะครับ ใครอยู่โซนโน้น หรืออยู่กรุงเทพก็ได้ครับ ไม่ไกลก็ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ แต่ขอบอกเลยว่าคุ้มครับ ถ้าคุณหารถเพื่อการใช้งานนะครับ คันนี้แหละสวยเลยผมดูแล้วสวยมาก ผมชอบ แต่ไม่รู้คนอื่นจะชอบหรือเปล่า เพราะว่าผมเคยใช้โซลูน่าหยดน้ำอยู่แล้ว ซึ่งใช้ไป2ปี3ปี ก็คือดูแลตาม step อย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรพัง ไม่มีอะไรเสียหายเลย นอกจากผมไปแต่งมันเพิ่มเองเท่านั้นเอง รุ่นนี้มันแต่งแล้วมันไม่ตายด้วยครับ มันมีอะไหล่แล้วก็มีของแต่งเยอะมาก ตัวนี้เป็น ABS แล้วนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นพร้อมด้วยแม็กสวยๆนี่ก็คุ้มแล้วครับ ดูลาเบลยังอยู่เลยนะครับ ของโรงงานเนี่ย ลาเบลซ้ายขวายังอยู่ครบเลยนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าท่านใดสนใจคันนี้เหมาะมาก เอาไปเลยครับ เอาไปใช้งานนะฮะ เป็นกระจกเซ็นทรัลล็อคนะครับ ปี 2002 นะครับ สวยครับรุ่นนี้ ภายในก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ ปรับเปลี่ยนมานิดๆหน่อยๆ ถือว่าคันนี้น่าใช้ครับ งบประมาณ 57,000 ต่อรองได้ แต่ไม่รู้ว่าจะต่อรองกันยังไงนะครับ ไปคุยกันเอาเอง ผมเหมือนเดิม ผมแค่นำเสนอ อาจจะมีชง อาจจะมีชมบ้าง แต่การตัดสินใจก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่น้องแหละครับ ว่าในราคาแบบนี้ได้รถแบบนี้มันคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่า เอาไปใช้งานยังไงก็คุ้ม ไม่ต้องไปผ่อนด้วยครับ จบเลยสำหรับใครที่กำลัง ดูรถแท็กซี่ที่ผมลงอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ยุนะครับ ว่าจะต้องไปซื้อแท็กซี่ปลดป้าย ถ้าเน้นประหยัด ที่สุดแล้วแบบนี้แหละครับ คุ้มค่ามากๆเลย ผมยังไงแท็กซี่ปลดป้ายกับคันนี้ ผมก็ยังยุคันนี้ มันอาจจะดูทรงเก่า ดูปีลึก แต่มันใช้งานได้ครับ มันคุ้มตรงนี้แหละ ถ้าเรา เน้นประหยัดนะครับ ก็ สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ลงมาให้ดูนะครับ ชื่นชอบไม่ชอบก็ตัดสินใจกัน แต่ที่แน่นอนคือผมส่องมาให้แล้ว ที่เหลือพี่น้องก็ตัดสินใจเด้อครับ เป็นถัง แคปซูลนะครับ อยู่ด้านหลัง ทะเบียนถือว่าทะเบียนสวยนะครับตัวนี้เจรจาต่อรองพูดคุยนะครับ เบอร์โทรผมจะให้ไว้นะครับ รถอยู่บ้านโป่งนะครับ ราชบุรี ขอบคุณครับ